สวัสดีค่ะน้องราพีกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่สามสองหนึ่งค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์นะคะพี่ๆขาวันนี้วันศุกร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าเช้านี้นะคะหนึ่งชุดจ้ะพี่จ๋าหนึ่งชุดสามสิบรายการเลยจ้ะพี่จ๋าเปิดรายการละสองร้อยบาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษจ้ะพี่จ๋ายังไม่หมดนะวันนี้วันสุดท้ายจ้ะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะชอบรายการไหนโทรทักไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้านะคะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานศรีสะเกษจ้ะพี่จ๋าหลังยันนะคะด้านหน้าจะเป็นมังกรคู่แล้วก็ปิดทอง ปิดทองตรงรูปท่านแบบนี้นะคะหนาๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่สองเหรียญหลวงปู่หมุนตอกโค้ดจ้ะพี่จ๋า เหรียญกนกข้างหลวงปู่หมุนนะคะมีตอกโค้ดด้วยด้านหลังรวยๆนะคะพี่ๆขา เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยนะคะรายการที่สอง สามเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนจ้ะพี่จ๋า สามเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนอายุหนึ่งร้อยหกปีวัดบ้านจานค่ะด้านหลังฝังตะกรุดสามดอกแล้วก็มีจีวรด้วยนะคะรายการที่สาม สี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนค่ะมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขา เนื้อผงเก่าๆนะคะ หลังยันแบบนี้ค่ะ ตั้งหน้ารถก็ได้นะพี่นะนี่ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าค่ะเป็นเหรียญ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจ้ะพี่จ๋า นี่ ด้านหลังวัดสวนขันนครศรีธรรมราชแบบนี้เลยนะคะ มาคู่กันกับหกค่ะ เป็นเหรียญไหว้ข้างค่ะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ ปิดคู่ได้เลยนะคะพี่ขามาบ้านเดียวกันนะคะ เจ็ดเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์รัชกาลที่เก้าค่ะ ปีสามเก้านะคะ กระไหล่เงินสวยๆเลยค่ะ รายการที่แปดจ้ะพี่จ๋าเป็นปกโพหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกห้าไตรมาสเลยจ้ะพี่จ๋า ปกโพปู่โต๊ะนะคะรายการที่แปดมาพร้อมกล่องนะคะ ด้านหลัง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมชิมพลีนะคะมีฝังตะกรุดด้วยนะคะรายการที่แปดค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระศิวลีค่ะหลวงปู่โต๊ะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะมาพร้อมกล่องเลยค่ะ ต่อโค้ดนะคะ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะจะพี่จ๋ารายการที่เก้าค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญพัดยศค่ะหลวงปู่โต๊ะ เป็นกระไหลทองนะคะปีสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ สิบ สิบเอ็ดกับสิบสองหลวงปู่แหวนนะคะ อันนี้น้องรพีได้มาแพงนะพี่นะน้องรพีเอามาจัดโปรให้พี่ๆเฉยๆนะรุ่นถิ่นกำเนิดสองสี่สามสองค่ะ เป็นเนื้อทองฝาบาทจ้ะสิบสอง เป็นทองแดงจ้ะ รุ่นถิ่นกำเนิด สิบสามจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ สมเด็จหลวงพ่อกวยด้านหลังจะเป็นพระศิวลีค่ะ มาพร้อมกรอบนะคะพี่ขามาพร้อมกรอบสแตนเลส สวยๆเลย มาคู่กันกับสิบสี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนท่านนะคะเขียนว่าหลวงพ่อกวยแล้วมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ค่ะขอบทองแบบนี้นะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านจ้ะพี่จ๋า รุ่นหนึ่งเก้านะคะหลวงปู่ผ่านรุ่นผ่านตลอดเออเขาไปค่ะเหรียญหลวงปู่ผ่านรุ่นหนึ่งเก้านะคะพี่ขา ต่อโค้ดนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบหกเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจ้ะพี่จ๋า มีตรายางด้วยนะคะ ลงอักขระยันแบบนี้ค่ะด้านหลังมีรูปเหมือนท่านด้วยค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาวัดเขาบันไดอิฐ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ เป็นเนื้อนวะสวยๆเลยสิบแปดหลวงพ่อคงบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่ค่ะ ลาภผลภูนทวีจ้ะพี่จ๋า สิบเก้าค่ะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ มาพร้อมกล่องนะคะ มีโค้ดใต้ฐานวปรนะคะ หลวงพ่อเงิน ยี่สิบค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ หลังมีอักขระ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ มาคู่กับพระผงหลวงปู่สุขนะคะ ยืนถือไม้เท้าแบบนี้ค่ะ สองสี่หกหกนะคะ ด้านหลัง มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ ยี่สิบสอง เป็นสมเด็จพิมพ์ขี่ครุฑค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ ยี่สิบสาม เป็นพระกิ่งปวเรศค่ะ พิมพ์ห่มคลุมนะคะ กระไหล่ทองลายดอกดอกพิกุลจ้ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ สมเด็จหล่อวัดระฆังค่ะ ด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรนะคะ เป็นของสมเด็จโตจ้ะพี่จ๋าด้านหลังนะคะ เป็นทองแดงนะคะพี่ขา มาพร้อมกล่องเลยนะ ยี่สิบห้า เป็นพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษค่ะ เนื้อตะกั่วนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเลยจ้ะ ยี่สิบหก เป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลังเป็นยันตะก้อล้อมยันค่ะ ยี่สิบแปด เป็นหลวงปู่หลิวผ้ายันนะคะ เป็นผ้ายันหลวงปู่หลิว มีตรายางปั๊มนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะพี่ขา ขอรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งน้องรับพี่ได้นะ ผืนใหญ่อยู่จ้ะพี่จ๋า น้องรับพี่จะเปิดให้ดู นี่ประมาณนี้ ใบหน้าใบตาท่านคมชัดแบบนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระคำข้าว หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุงค่ะ แล้วก็ สามสิบ มาคู่กันเป็นพระคำหมาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ เช้านี้ สามสิบ รายการ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ